สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปวันคลิปนี้เราจะมาเนี่ยข้อที่ว่า คุณถูกจักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทดสอบเรื่องอะไรบ้างนะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไร สมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวพลังงานส่วนตัวนะคะ อาจจะมีเรื่องราวเหตุการณ์ปะปนด้วยเนาะ ลัคนาราศีของคุณอควาเรียสราศีกุมธาตุลม เจมินายราศีมิถุนธาตุลม วิโก้ราศีกันธาตุดิน จูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัส Water ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ ยูเรนัสธาตุลม มิถุนตุกุม เนปจูนธาตุดิน พฤษภกันก่อนตัวเลข วันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ มี สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ สามสิบเก้า หก ยี่สิบ สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นะคะ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และพลังงานที่แอบแฝงในตัวของคุณเราใช้ไพ่พรหมยานนะคะในการทำนายพลังงานและก็ดวงชะตาของคุณนะคะ มีไพ่เทพธิดาแมงป่องราศีพิจิก พระแม่ปวรตีนะคะ ท้าววิรูหก พระเกศมงคล และพระพิฆเนศนะคะ ตัวพลังงานของไพ่เทพธิดาแมงป่องนะคะ เป็นเทพแห่งการปกป้อง และก็คุ้มครองตัวของท่านเองเนี่ยนะคะจากภัยพิบัติต่างๆนะตัวแทนของผู้หญิงนะที่รูปร่างรูปร่างหน้าตาสวยแอบแฝงไปด้วยพยานอันตรายน่ากลัวนะบุคลิกนะก็ซ่อนเร้นแอบแฝงไปด้วยของความปรารถนาอันแรงกล้านะคะ มีความทะเยอทะยาน มีความดื้อรั้นนะ แล้วก็แอบแฝงไปด้วยนะฉาบไปด้วยความอ่อนหวานเหมือนไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรนะ แต่มีมากๆนะคะ สัญลักษณ์ก็คือแมลงแมงป่องเนี่ยนะคะ เป็นสัตว์ที่มีประสาทไวต่อการสัมผัสและก็การปกป้องตัวเองด้วย ฉะนั้นตัวของท่านเองนะคะจะต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อปกป้องตัวเองนะคะ แล้วก็ด้วยความหวาดระแวงและความดุดันให้ระมัดระวังการใช้ชีวิตอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็นะตัวของท่านเองเนี่ยมีความอดทนต่อสู้กับความยากลำบากได้นะ เป็นผู้ที่จะสามารถที่จะไปถึงเส้นชัยแล้วก็มีความมั่นคงในอนาคตข้างหน้าที่วางไว้นะคะ จะมีความมุมานะพยายามอย่างมาก จะพบความสำเร็จนะคะ ในที่สุด และพลังงานของไพ่พระแม่ปวารตีนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีความเมตตากรุณา มีความอบอุ่นอ่อนโยน และมีจิตใจที่ใสซื่อบริสุทธิ์ ประดุจความรักของผู้เป็นแม่ที่มีต่อลูกนะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักเอาใจใส่ และห่วงใยเอ็นดู คอยอุ้มชูอุปถัมภ์ค้ำจุนสนับสนุน ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็ตัวของท่านเองเนี่ยช่วงเวลานี้นะจะเป็นช่วงที่ท่านจะมีความสุขกับการทำงานนะจะได้ความรัก ความเมตตานะการสนับสนุนนะจากผู้บังคับบัญชาและก็เพื่อนร่วมงาน จะมีความสุขกายสุขใจในการจับจ่ายใช้สอยเงินทองนะคะ และพลังงานของท้าววิรูหกนะคะ เอ่อ เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่มีความเก่งกาจสามารถเฉลียวฉลาด มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ค่อนข้างที่จะดื้อรั้นเอาแต่ใจ และก็เป็นผู้ที่จะต้องมีความเข้มแข็งฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการ ก็เป็นเหตุให้ตัวท่านเองเนี่ยนะ จะรู้จักหาข้อมูลนะพินิจพิเคราะห์เนื้อหาของงานนะคะ เป็นผู้ที่มีความรอบคอบ เป็นผู้ที่มีในเรื่องของการ เอ่อ ไหวพริบปฏิภาณคล่องแคล่วว่องไว รู้จักใช้คนนะคะ น่าจะเป็นพลังงานของคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นหัวหน้านะ เป็นผู้บังคับบัญชา หรือว่าเป็นเจ้านายนะคะ ก็เหตุนี้นะคะ ตัวของท่านเองเนี่ยจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และจะไม่ค่อยสนใจพลังงานเพื่อนร่วมงานบุคคลรอบข้าง อาจจะทำให้คนอิจฉาริษยาใส่ร้ายป้ายสีนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในที่ทำงานเนาะ และพลังงานของพระเกศมงคลนะคะ ไพ่พระเกศมงคลเป็นไพ่ของความเป็นสิริมงคลความสำเร็จนะ เป็นผู้ที่เรียกได้ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพลังอำนาจนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรเก้าประการปกป้องคุ้มครองชีวิตนะ ตัวของคุณให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุและก็ภัยอันตรายต่างๆ เรียกได้ว่าดวงแข็งตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ แล้วก็มีพลังงานนะคะ อำนาจในเรื่องของโชคลาภวาสนาความสำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่ มีจิตใจดี นะหมายถึงเป็นผู้ที่บรรลุถึงขั้นสูงสุดนะเป็นนักบวชได้หรือว่าเป็นผู้ที่สนใจในเรื่องของการศึกษาหาความรู้ ในเรื่องของการศรัทธาศาสนาปรัชญาต่างๆศาสตร์ลี้ลับ และจิตวิญญาณนะคะอาจจะหมายถึงผู้ที่เป็นนักบวชได้ด้วยนะคะก็จะเป็นผู้ที่ถือได้ว่าเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและก็มีจิตใจที่บริสุทธิ์ ประกอบสัมมาอาชีพที่สุจริตนะคะ เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่สามารถช่วยเหลือผู้อื่นนะผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากนะก็ถือได้ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองมีความดีปกป้องคุ้มครองดูแลนะคะแล้วก็ไพ่พระพิฆเนศนะคะ เป็นปาง เอ่อเรียกว่านอนอยู่บน บัลลังก์นะคะมีทรัพย์สมบัติมากมาย นะถือได้ว่าตัวของท่านเองจะมีโชคลาภและความสุขเยี่ยงพระราชานะคะ มีความสมบูรณ์พูนสุขนะทั้งกายแล้วก็ใจ แล้วก็นะการกินการอยู่อุดมสมบูรณ์การได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู จาก ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็อาจจะมีความที่แบบติดนิสัยนะความเกียจคร้านได้ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าชีวิตของตัวท่านเองเมื่อผ่านอุปสรรค มามากมายแล้ว ก็ จะได้รับ ความรักความเมตตานะคะการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้ความใกล้ชิดสนิทสนม นะจะมีการใช้จ่ายอย่างสุขสบายมีเงินใช้ไม่ขาดมือและอาจจะเกิดความชะล่าใจนะคะประมาทในการใช้เงินการบริหารจัดการชีวิตด้วยฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็นะคะการงานด้วยนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นพลังงานที่ดี นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะพลังงานในอดีตของคุณก่อนว่านะเป็นพลังงานแบบไหน เป็นเรื่องราวแบบไหนนะคะก่อนที่จะ ประสบพบเจอกับความสุขนะคะคุณได้ถูกจักรวาลและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทดสอบเรื่องอะไรบ้างนะคะมาดูซิ กว่าที่เราจะสุขสบายมีความสุขเนี่ยนะคะ เราก็นะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านบททดสอบมาเยอะแยะมากมายนะคะเรื่องราวที่คุณ ถูกจักรวาลและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทดสอบนะคะเป็นเรื่องอะไรบ้าง ขออนุญาตเทวดาประจำตัวนะคะทดสอบ มาดูซิโดนทดสอบเรื่องอะไร Page of Cups นะคะการเรียนรู้ การเข้าสังคมนะคะ การพบปะผู้คนเพื่อนสังคมนะคะที่ทำงานก็ได้ที่เรียนก็ได้นะก็รู้สึกว่าตัวของคุณเองเนี่ยไปประสบพบเจอเพื่อนแล้วก็สังคมที่ดี นะคะแต่ว่า เอ่อลักษณะภายนอกหรือว่าเบื้องหน้านะคะที่เห็นคือ ฉาบไปด้วย ความดีความสุขนะคะพูดคุยกันสนุกสนานร่าเริง นะคะแต่ภายหลังที่แอบแฝงอยู่ปิดบังอยู่คือเจ็ดดาบ ฉะนั้น คุณจะได้พบเจอนะเพื่อนสังคมที่ทำงานที่เรียนนะเพื่อนที่หน้าไหว้หลังหลอกเพื่อนที่นะเรียกว่าต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างนะเพื่อนที่มีลักษณะนิสัยนะคะชื่นชมเราสรรเสริญยกย่องเรานะคะ แต่ว่าภายหลังแอบอิจฉาเราก็ได้เนี่ยนะคะฉะนั้นคุณจะต้องใช้ความรู้ความสามารถนะใช้ เอ่อสิ่งที่คุณเรียนรู้มาหรือว่าศึกษามาก็ได้หรือว่าเซนส์ของคุณก็ได้หลายๆคนอาจจะเหมือนกับว่ากว่าที่จะมีเซนส์หรือว่าความแม่นยำในการตัดสินใจก็ต้องเจอนะบุคคลรอบข้างสังคมนะทดสอบเซนส์ทดสอบความรู้สึกทดสอบจิตใจนะคะเออสร้างความเชื่อใจสร้างความไว้ใจคือแบบเราไม่ระวังเนื้อระวังตัวเราอาจจะเจอพลังงานของคนเหล่านี้แอบแฝงอยู่ในคราบของนักบวชในคราบของการเป็นคนดีในคราบของการเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เรานะไม่ระมัดระวังตัวนั่นเองสุดท้ายแล้วนะเมื่อเกิดเหตุการณ์เรื่องราวเกิดขึ้นคุณถึงได้รู้นะว่าคนนี้ เป็นคนนิสัยแบบไหนควรระมัดระวังเรื่องอะไรฉะนั้นนะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการพบปะผู้คนเพื่อน แล้วก็สังคมรอบข้างนะคะ และนะคะจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทดสอบคุณในเรื่องของการที่เวลาที่คุณมีความสุขมากๆนะคะ หรือว่านะคะประสบความสำเร็จแล้วนะแล้วก็เกิดความชะล่าใจกินหรูอยู่สบายใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแล้วก็ไม่ระมัดระวัง นะคะในการวางแผนจับจ่ายใช้สอยหรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของการที่แบบ เพลิดเพลินนะไปกับ สิ่งยั่วยุอบายมุขต่างๆอยากได้นะอยากเอฟเสื้อผ้าอยากซื้อเสื้อผ้านะคะลืมวางแผนใช้ชีวิตแบบดูสินะคะเออร้องรำทำเพลงกินหรูอยู่สบายเนี่ยจนลืมวางแผนในเรื่องของการเงินเนี่ยแหละทดสอบคุณนะเมื่อคุณประสบความสำเร็จ มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มีกินมีใช้ แล้วก็นะคะหรือว่าบางคนบางท่านก็อาจจะเหมือนกับว่า รายได้ที่ได้นะคะคือเหมือนคิดว่ามี โอ ที ตลอดเวลา นะคะแล้วก็นะซื้อกินหรือว่าใช้จ่ายไปโดยที่ไม่วางแผนการเงินพอถึงเวลาที่นะคะ โอ ที หมดรายได้น้อยลงนะก็เกิดปัญหา การเงินขาดมือฉะนั้นก็ต้องรู้จักเก็บออม นะคะ รายรับไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไว้ใช้ในอนาคตข้างหน้านี่คือบททดสอบของคุณเพราะว่าคุณจะเฟื่องฟู นะคะในระดับหนึ่งแล้วแล้วก็นะคะจะกลับมาตกต่ำในเรื่องของการเงินหรือว่ามีปัญหาสภาวะนะคะการเงินขาดมือหรือว่าหนี้สินต่างๆนะคะ และบททดสอบจากจักรวาลที่คุณจะต้องเจอ เป็นในเรื่องของสังคมที่คุณใช้ชีวิตร่วมด้วยนะคะสังคมเพื่อนร่วมงานนะคะบางทีคุณก็อาจจะเจอคนที่แบบเหมือนมีน้ำจิตน้ำใจต่อเรา และเราก็มีน้ำจิตน้ำใจกับเขาเนี่ยเราไว้ใจเขา เราเชื่อใจเขาเราช่วยเหลือแบ่งปันเอ่อหยิบยืมให้คำแนะนำนะคะมีเมตตาต่อเขาแต่คุณนะอย่าคิดว่าคนเหล่านั้นจะมีน้ำใจตอบกลับมาหาคุณนะการที่คุณช่วยเหลือเขาไปเนี่ยบางทีมันเหมือนเขาคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณด้วยซ้ำเพราะว่าคุณช่วยเหลือเขาบ่อยเกินไปนะคะช่วยเหลือจนเขารู้สึกว่ามันคือหน้าที่ของคุณ สุดท้ายแล้ว เขานะคะก็จะเหมือนกับว่าคิดว่า มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำเพื่อเขาทำให้เขา และเขาก็ไม่เห็นความดีของคุณอะพอคุณคิดจะไม่ช่วยเหลือเขาหรือว่าไม่มีช่วยเหลือเขาในเรื่องของการเงินหรือว่าในเรื่องของน้ำใจหรือว่าคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยคุณอาจจะเบื่อแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยช่วยบ่อยแล้วอ่ะเออดูแลตัวเองบ้างสิวางแผนการเงินบ้างสิอะไรเงี้ยนะพอคุณไม่ช่วยเขาก็จะนะมีการตัดสินคุณ นะคะตัดสินคุณว่าคุณเป็นคนไม่ดีตัดสินว่าคุณเนี่ยแล้งน้ำใจกับเขาแล้วก็นะไม่คบคุณเป็นเพื่อนอารมณ์เนี่ย ฉะนั้นการที่จะช่วยเหลือนะใคร นะก็ต้องเหมือนดูด้วยว่าคนคนนี้นะคะเขาจะเห็นถึงคุณค่าหรือว่าเขารู้จักช่วยเหลือตัวเองหรือเปล่าหรือว่าเขาเหมือนกับประมาณคิดว่าเรานะคะเป็นคนที่จะจะต้องช่วยเหลือเขาตลอดเวลาหรือเปล่าอารมณ์เนี้ยคือแบบต้องช่วยเหลือคนที่เห็นคุณค่าในความดีของคุณนะคะนี่แหละคือบททดสอบที่คุณจะต้องเรียนรู้นะคะจากบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง และบททดสอบที่คุณจะต้องเรียนรู้พลังงานของคุณคือ เอ่อเก้าเหรียญนะคะเป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองได้เก่งนะคะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะจนเหมือนกับสามารถที่จะ เอ่อเรียกว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างนะมีความรักมีความเมตตาเหลือเฟือแบ่งปันคนอื่น นะคะจน ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยนะคะคือเรียกได้ว่าสัมผัสรับรู้ว่าใคร นะคะ เป็นเจ้ากรรมนายเวรเป็นศัตรูของคุณเนี่ยพลังงานของคุณคือมีเซนส์มากๆรู้เลยว่าคนนี้นะเป็นคนดีคนนี้เป็นคนไม่ดีนะคะเรียกได้ว่าเซนส์ของคุณจะรับเอาพลังงานบางสิ่งบางอย่างจะสัมผัส คือคุณจะเมตตาคุณจะ มีความที่อ่อนโยนนะคุณจะรับ รับพลังงาน ลบๆนะของบุคคลรอบข้างความเศร้าความเสื่องซึมนะคะพลังงานของ เอ่อเรียกได้ว่า เป็นพลังงานบุคคลที่เขาเสื่องซึมนะคะไบโพล่านะจิตตกอะไรเงี้ยคุณจะรับเข้ามานะในช่วงเวลาที่คุณเหมือนกับ มีความสุขนะคะฉะนั้นต้องต้องแยกแยะ พลังงานเหล่านี้ออกไปนะว่าความทุกข์ของคนอื่นไม่ใช่ความทุกข์ของคุณนะนะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปสงสารเขาไปเมตตาเขาตลอดเวลาปล่อยให้เขาเผชิญกับปัญหาของเขาบ้างนะคะให้เขาช่วยเหลือตัวเองบ้างนะให้เขารู้จักบินเองบ้างเนี่ยนะคะคุณไม่ต้องไปสงสารไปเมตตาเขาบางทีนะคะความสงสารของคุณความเมตตาของคุณความรักของคุณอาจจะทำให้เขาไม่รู้จักบินก็ได้นะฉะนั้นบางทีเนี่ยพลังงานคุณคือแบบไปสงสารไปรักไปเมตตาเขาไปเห็นอกเห็นใจเขาจนถูกหลอกนะจนถูกโกหกจนถูกเบียดเบียนนะบางทีเราก็แบบไม่ได้ร่ำรวยมากนักไม่ได้เก่งอะไรมากนักนะแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยคนเหล่านี้จะสร้างนะเรื่องราว นะคะสร้างมลพิษให้กับชีวิตของคุณอะแทนที่คุณจะมีความสุขอะนะคะ เราไม่จำเป็นต้องสงสารคนอื่นขนาดนั้นนะคะ และพลังงานของคุณจะเจอบททดสอบกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคือในเรื่องของ เรียกว่าความเข้มแข็งความเด็ดขาดนะของจิตใจของคุณนะคะ เออคนไหนที่เรียกได้ว่า คุณ ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้หรือว่าช่วยเหลือแล้วเนี่ยเหมือนเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะช่วยเหลือให้คำปรึกษาแล้ว นะคะเห็นอกเห็นใจแล้วแนะนำแล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่เขายังไม่สามารถที่จะ ลุกขึ้นบินได้ นะคะเผชิญ กับปัญหาของเขาได้หรือว่าแก้ไขได้ฉะนั้นคุณก็ต้องปล่อยไปปล่อยให้เขาเจอ เรื่องราวเจอเหตุการณ์เจอบททดสอบของชีวิตของเขาเองนะคะเราเป็นเพียงแค่ผู้ชี้แนะแนวทางหรือว่าพลังงานนี้อาจจะเป็นพลังงานของหัวหน้างาน หัวหน้างานก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปช่วยเหลือลูกน้องทุกคนในเรื่องของการเงินก็ได้นะ นะคะหรือว่าให้คำแนะนำทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าสงสารเขาเมตตาเขาเห็นอกเห็นใจเขาอะไรเงี้ยนะคะคือไม่จำเป็น บางทีนะเขาอาจจะสร้างปัญหากับเราภายหลังโดยเฉพาะหัวหน้างานที่เป็นผู้ชายแล้วมาสงสารลูกน้องนะคะเลขาที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะใกล้ชิดกันก็ไม่ดีอีกนั่นแหละนะคะคือบางทีเราก็ไปสงสารผิดเวลานะคะเออไปรับเลี้ยงนะคะไปเลี้ยงดูปูเสือเขาเดี๋ยวภรรยาที่บ้านเขา <laughs> เออภรรยาที่บ้านของคุณหัวหน้านะคะจะไม่มีความสุขเอาเนี่ยชีวิตครอบครัวแตกแยกแตกร้าวอีกเนี่ยมันไม่ดีนะคะฉะนั้นควรที่จะแยกแยะออกนะความสงสารกับความต้องการส่วนตัวหรือเปล่านะคะนี่คือพลังงานของ หัวหน้างานที่เป็นผู้ชายนะคะ ไปเอ็นดูนะคะ ไปรักใคร่คุณเลขา คุณลูกน้องอะไรเงี้ยนะ ก็เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ตัวของคุณนะ ต้องเผชิญกับปัญหานะคะ ก็นะคะเรารักเด็กอะไรเงี้ยนะ เราสงสารเด็ก เด็กที่หน้าตาสวยๆนะคะ จิ้มลิ้มนะ น่าสงสาร เอ็นดู จ่ายค่าเทอม <laughs> จ่ายค่าเช่าห้องให้เนาะ ไม่ใช่นะคะ ก็ต้องห้ามหักห้ามจิตใจของตัวเองด้วย เพราะว่านะคะ มันก็ผิดศีลธรรมแหละนะคะ เราก็ เราก็ผิด เขาก็ผิดนะคะ ฉะนั้นก็อย่าใกล้ชิดกัน จนสร้างปัญหาเนาะ แล้วก็คุณจะถูกจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทดสอบในเรื่องของ เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะ การจบจากการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เรื่องราวการเปลี่ยนแปลง คุณจะถูกกดดันนะคะ จากบุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้าง งานนะคะ หัวหน้างาน หรือว่าเพื่อนร่วมงาน กดดันบีบคั้น ในเรื่องของการที่แบบงานก็หนักนะ บุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้างก็แบบ เออ นะคะ ท็อกซิก อะไรเงี้ย คุณจะมีพลังงานของการที่ไม่มีความเป็นส่วนตัวของตัวเองนะคะ ไม่มีเวลาให้กับครอบครัว ไม่มีความสุขนะ ถูกกดดันในเรื่องของการเงิน เนี่ยแหละ จักรวาลจะกดดันคุณทุกรูปแบบ ว่าสถานที่แห่งนี้ ที่ทำงานบริษัทนี้ บุคคลสังคมนี้นะ คุณควรที่จะออกงานเปลี่ยนงานย้ายงาน เปลี่ยนงานเพื่อที่จะไปเจอสังคมใหม่ที่ดีกว่า งานใหม่ที่ดีกว่า ที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถของคุณนะ คุณจะถูกบีบ ถูกกดดันนะ ให้เปลี่ยนงานให้ออกงานให้ย้ายงาน ให้ move on นะ ไปเจอสิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่สมบูรณ์แบบกว่า อะไรที่มันไม่ใช่นะคะ มันไม่สามารถที่จะต่อกันติดแล้วนะคะ ก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่เนี่ย เดอะสตาร์เนี่ยคือจะไปเจอพลังงานที่แบบเยียวยาความรู้สึกของคุณนะคะ ทำให้คุณนะเป็นสิบเหรียญ เป็นคนที่มีความสุขนะคะ กับครอบครัวกับสิ่งที่คุณจะต้องเจอนะคะ เรียกว่าจะเจอพลังงานของการกดดันบีบคั้นนะคะ ทุกรูปแบบพลังงาน toxic บุคคลรอบข้างพลังงานที่แบบเออเจอคนที่มีอำนาจเหนือกว่านะ มาบีบคั้นให้เราเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนที่ทำงานออกงานย้ายงานนะคะ และคุณจะถูกจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทดสอบในเรื่องของสิ่งที่คุณต้องการนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณได้มา ความสำเร็จที่คุณได้มานะคะ มันเป็นความสำเร็จที่เรียกว่ามันนำไปสู่โอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ ความเจริญก้าวหน้า ชื่อเสียงนะคะ ซึ่งมันจะเป็นการที่เรียกว่าตัวของคุณเนี่ยนะ จะเจอในเรื่องของสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะ กว่าที่คุณจะเจอเส้นทางความสำเร็จเนี่ย คุณจะเจอบททดสอบระหว่างทางนะ คุณจะค่อยๆเจอความสำเร็จไปทีละขั้นตอนไปทีละอย่างนะคะ จน เมื่อคุณนะประสบความสำเร็จหรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของโชคลาภนะ นะก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทดสอบคุณว่าเออคุณมีความละโมบโลภมากนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบให้กับคุณเวลาที่คุณต้องการ นะอยู่ในสภาวะของความคับขันนะคะ บางคนท่านคือตกงานเปลี่ยนงานย้ายงานออกงานแล้วไม่มีเงินทุน อยู่ดีๆไปซื้อลอตเตอรี่ถูกนะซื้อหวยถูกนะแล้วจักรวาลก็จะทดสอบคุณในเรื่องของความละโมบโลภมากนะมีจิตใจที่แบบโลภมากหรือเปล่าได้แล้วรู้จักไปทำบุญได้แล้วรู้จักนำแบ่งปันได้แล้วรู้จักไปต่อยอดไปลงทุนหรือเปล่าอารมณ์เนี้ยนะคุณจะเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทดสอบคุณในเรื่องของการ ได้รับเอ่อโชคลาภความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะคะหรือว่าคุณพอหรือยังนะทดสอบจิตใจของคุณนั่นแหละนะคะ และคุณจะเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทดสอบเรื่อง เจ็บปวด นะคะสิบดาบเนี่ยคือเรื่องราวเหตุการณ์ที่คุณจะต้องเจอ เรื่องราวเจ็บปวดทั้งหมดทั้งมวลนะคะสิ่งที่คุณจะต้องเจอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักบุคคลที่หักหลังคุณใส่ร้ายป้ายสีคุณนะคะหรือว่าความล้มเหลวในชีวิตต่างๆเนี่ยจะทดสอบความรู้ความสามารถการเอาตัวรอดของคุณไหวพริบของคุณปฏิภาณของคุณ นะคะแล้วคุณก็นะใช้ความรู้ใช้เทคนิคต่างๆที่คุณได้เรียนรู้มานะคะ ขวนขวายหาความสำเร็จให้กับตัวของคุณเองเนี่ยเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เฝ้ามองคุณอยู่ทุกช่วงก้าวของชีวิต คุณจะเจอบททดสอบนะคะไปตลอดชีวิต จนคุณนะคะพอใจจนคุณสำเร็จ จนคุณเจอช่องทางที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดเรียกได้ว่านะสิบดาบก็ยังไม่พออาจจะเจอสองดาบอีกนะคะเจอบททดสอบในเรื่องของการที่สุดท้ายแล้วบั้นปลายชีวิตของคุณเนี่ยแม้คุณจะมีความสำเร็จนะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตแล้ว แต่ นะคะ มันอาจจะไม่ใช่ความสุขของคุณก็ได้สุดท้ายแล้วคุณอาจจะเหมือนกับว่า เรียกว่าไม่จำเป็นต้องการอะไร ไม่จำเป็นต้องมีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติมีข้าวของ แต่ที่คุณนะต้องดิ้นรนต้องเอาตัวรอดเนี่ยมันคือเส้นทางของคุณที่คุณจะต้องเหมือนกับ เอ่อสร้างในเรื่องของคุณงามความดีของคุณไปด้วยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เฝ้าดูพฤติกรรมของคุณอยู่พลังงานของจักรวาลคอยปกป้องคอยช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลาสองเหรียญเนี่ย นะอาจจะไม่ได้รวยมากอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จมากแต่ทำให้คุณเหมือนกับใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบนโลกใบนี้ในรูปแบบของการที่ ไม่จำเป็นต้องไปคาดหวังความสุขจากใครนี่คือนะพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาลทดสอบคุณนะคะก็ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ